น้ำหนักไม่ลดถ้าไม่งดสิ่งนี้ ก่อนไปรับฟังข้อมูลฝากกดหัวใจ กดเม้นต์ กดแชร์ และกดติดตามพี่กระแตไว้นะคะ สิ่งนั้นก็คือของหวานทุกชนิดเลยนะคะ ทำไมพี่กระแตถึงบอกว่าน้ำหนักไม่ลดถ้าไม่งดสิ่งนี้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ บอกพี่กระแตว่าไม่ได้กินอะไรมากนะคะ ก็เซฟในการกินอาหาร3มื้ออยู่แล้ว แต่ทำไมน้ำหนักไม่ลงหรือน้ำหนัก เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ก็เพราะสาเหตุนี้แหละนะคะ ถ้าเรายังกินของหวานๆเนี่ยนะคะ อย่างเช่นเรากินน้ำอัดลมนะคะ2แก้ว3แก้วอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานสูงมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเซฟ3มื้อของเราเนี่ย แล้วเรามากินน้ำอัดลมหรือมากินของหวานๆ อันที่เราเซฟมาทั้งวันเนี่ย เท่ากับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ เพราะว่าของหวานๆมีพลังงานสูงมากๆนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักของเราอ่ะไม่ลดนะคะ เพราะว่าร่างกายอ่ะเวลาเขาจะใช้พลังงาน เขาก็จะไปใช้แต่พลังงานที่เรากินเข้าไป อย่างเช่นกินของหวานเข้าไปเนี่ย เขาก็จะดึงนะคะ เอาตรงนี้นะคะ ไปเป็นพลังงานในร่างกาย แล้วเขาก็ไม่ พอเขาดึงตรงที่เรากินเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เขาจะไม่ไปเอาไขมันที่สะสมมาเป็นพลังงานแล้ว พอเขามีอันเนี้ยมันง่ายกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไปดึงไขมันที่สะสมไว้มันใช้เวลานาน ร่างกายก็เลือก ที่จะ เอาตรงเนี้ย เอาที่เรากินนี่แหละไปเป็นพลังงานนะคะ ในที่สุดไขมันของเราเนี่ยก็ไม่ถูก ขจัดออกไปนะคะ เพราะเราจะเติมแต่ของหวานของหวานทุกวันทุกวันนะคะ ไขมันใหม่ก็เพิ่ม ไขมันเก่าก็ไม่ได้เอาไปใช้ ก็ทำให้น้ำหนักของเราไม่ลด มีแต่เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ น้องๆลองปรับดูนะคะ ถ้าอยากลดน้ำหนัก ให้ลดลงได้นะคะ ก็ต้องงด เครื่องดื่มหวานๆทุกชนิดเลยนะคะ ลองทำสัก7วันดู ช่วงแรกอาจจะดูยากนะคะ เพราะว่าเราคุ้นชินกับที่เรากินของหวาน แต่ลองทำ7วัน ร่างกายเขาก็จะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ มันก็จะชินไปเองนะคะ แต่ถ้าเรากินแต่ของหวานๆหวานๆ ร่างกายก็จะชินแต่ของหวานนะคะ เวลาเราไม่กินเขาก็จะหิว นะคะ ลองปรับดูนะคะ หรือถ้ามี